สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cho WM นะครับ คลิปนี้นะฮะมีเพื่อนๆนะครับสอบถามมาเยอะมากนะครับว่าถ้าเรากดเงิน ด้วยบัตร ATM นะครับต่างธนาคาร เราสามารถกดได้ไหมและมีค่าธรรมเนียมไหมนะครับถ้าเรากดในเขตพื้นที่นะฮะ ปกติถ้ากดในเขตพื้นที่จังหวัดเดียวกันนะครับจะไม่มีค่าธรรมเนียมนะฮะตอนนี้นะครับแต่ถ้านอกเขตนี้ก็อาจจะมีนะฮะนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกท่านไป กดบัตร ATM นะครับ ซึ่งบัตร ATM ที่ผมจะกดในวันนี้คือบัตร ATM ของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับเดี๋ยวผมจะไปกดที่ตู้ธนาคารออมสินดูนะครับว่าได้ไหมแล้วก็จะไปกดที่ตู้ธนาคารกรุงเทพดูว่าได้ไหมนะครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
โอเคครับตอนนี้ผมก็กำลังเดินไปที่ตู้ ATM ของธนาคารออมสินนะฮะ ครับอันดับแรกนะฮะเราต้องมีบัตร ATM นะครับพร้อมกับ รหัส ATM ของเรานะครับมาแล้วนะฮะ อันดับแรกนะครับตรงนี้ก็คือใส่บัตร ATM ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็คือใส่รหัส ATM นะครับ โอเคอันดับแรก ใส่บัตร ATM เข้าไปนะครับ บัตร ATM นะฮะก็หันหน้าขึ้นนะครับนะฮะเป็นเรื่องปกติ ตรงนี้ก็ให้เราเลือกภาษานะครับ ถ้าระบบสัมผัสก็กดแบบสัมผัสเลยนะครับ ตรงนี้ฮะเครื่องก็กำลังอ่านอยู่นะครับ เขาบอกว่าให้ใส่รหัสนะครับก็ใส่รหัสลงไปครับผม เสร็จแล้วกดยืนยันครับตรงนี้ฮะนะครับ ถ้าใครรู้ยอดเงินตัวเองอยู่แล้วนะครับก็กดถอนเงินนะครับ นะฮะ ผมต้องการถอน 1,000 นะครับ นี่ฮะก็ไม่ยุ่งยากครับนะฮะ โอเคนะครับอันนี้ไม่สามารถจ่ายเงินได้นะครับโอเค เดี๋ยวเราไปกดที่ตู้อีกตู้หนึ่งดูครับ โอเคฮะเดี๋ยวผมมากดที่ตู้ของธนาคาร กรุงเทพนะครับโอเคนะฮะ นะครับ ก็ใส่บัตรเข้าไปครับเหมือนเดิมฮะตู้ธนาคารกรุงเทพนะครับก็จะมีที่ใส่บัตรนะครับแบบนี้ นะครับแล้วก็มี ตรงนี้นะฮะเป็นกดรหัสนะครับโอเคใส่บัตรเข้าไปครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นหน้าจอนะครับให้เราอ่านนะฮะ โปรดรอสักครู่นะครับกำลังทำรายการนะครับ ก็ให้ใส่รหัสตรงนี้เข้าไปนะครับก็ใส่รหัสนะฮะ เสร็จแล้วกด enter ครับ ก็เลือกภาษาครับสำหรับธนาคารกรุงเทพภาษาไทยนะครับ ผมจะถอน 1,000 นะครับมันก็กดเมนูฮะ 1,000 500 2,000 นะครับ นะ กดได้ครับ นะฮะสำหรับธนาคารกรุงเทพนะฮะ โปรดหยิบเงินตรงช่องรับเงินนะครับแล้วก็ตรวจนับนี่ช่องรับเงินจะโผล่มาตรงนี้ครับนี่ฮะ อยู่ข้างล่างสุดนะครับตรงช่องรับเงินนะตรงนี้ นะครับ กรุณานะครับ รับบัตรคืนนะครับ ธนาคารกรุงเทพ นะฮะจะไม่มีสอบถามนะครับว่าให้เราต้องการ บัตรไหมธนาคารกรุงเทพจะออกให้เลยนะครับ สิ่งสำคัญนะครับ อย่าลืมบัตร ATM นะครับของเรานะฮะ นะครับ เมื่อทำรายการทุกครั้งเราต้องทำ เก็บบัตร ATM คืนเสมอนะครับ แล้วก็ใบสลิปนะฮะ
โอเคครับ เป็นไงกันบ้างครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการกดเงิน ตู้ ATM ต่างธนาคารนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ใครที่ยังไม่กด Subscribe ก็ฝากกด Subscribe ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ